มีเรื่องราวดีๆมาแบ่งปันนะคะ ประสบการณ์จากไพ่เลขฟ้าสั่งรวยขององค์พ่อดำแสนนะคะ อ่าก็วันวันก่อนหน้านะคะ ถ้าใครติดตามเพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วนะคะ ก็จะรู้ว่าเออพี่มินเพิ่งทำบุญเลี้ยงน้องช้างแล้วก็ไถ่ชีวิตโคกระบือ และอยากจะบอกว่าวันนั้นเนี่ย โอ้โหแบบรายจ่ายเยอะมากนะคะ แต่ว่าเออเราแบบพอพอเห็นข่าวแบบน้องวัวจะถูกเชือดน้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็น้องช้างยังไม่มีอะไรกินนะคะ เขาไลฟ์สดแบบเออตะกร้าละตะกร้าละห้าสิบใช่ไหมเออนั่นแหละเราก็เลยทำไปที่ละห้าร้อยอีกที่หนึ่งหกร้อยนะคะ แล้วก็คุณเคสนะคะ พี่สาวอ่าพี่สาวของพี่มิ้นเนี่ยก็ทำไปด้วยนะคะ แล้วก็ไถ่ชีวิตโคไปพันหนึ่งนะคะ แบบอุ้ยทั้งทั้งที่รายจ่ายแบบทั้งวันแบบรัวมามากเลยนะคะ แต่ว่าเออมันแบบมันก็สู้นะ สู้นะ ที่จะแบบเออทำบุญอีกหน่อย เพราะเราเรายังรู้สึกว่าเราเป็นคนเรายังทำมาหากินได้ แต่ว่าสัตว์น้อยใหญ่อะเขาทำมาหากินไม่ได้อย่างเงี้ยคิดอย่างนั้นอะนะคะ คิดอย่างนั้นเราก็เลยคิดว่าเออไปตามระดับหน้า แล้วก็นะคะ มันก็ยังไงอะ <laughs> คิดทีละอย่าง คิดทีละอย่าง แล้วมันก็โดนจิตโดนใจ เพราะว่าไม่ไม่ได้เปิดทุกวัน ไม่ได้ตามทุกงวดนะคะนั่นแหละเราก็เลยเปิดนะคะไพ่นะคะขององค์พ่อดำแสนนะคะไพ่นี้นะคะ มีนะคะในติดในตะกร้านะคะ ใครสนใจก็สามารถบูชาได้นะคะ ติดตะกร้าไว้แล้วนะคะเนี่ยเปิดไพ่พ่อดำแสนนะคะ แล้วก็มันมันเป็นสิ่งที่โดนจิตโดนใจ พี่มิ้นจะเปิดเมื่อรู้สึกว่ามีอะไรโดนจิตโดนใจ แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าโดนจิตโดนใจแล้วเปิดมาทุกครั้งมันจะถูกนะ อันนี้ก็แบบพูดตรงๆเลยนะคะ พูดตรงๆเลย ตรงนี้มันขึ้นอยู่กับดวง มันขึ้นอยู่กับวาสนานะคะ นะคะ เราก็เปิดมานี่นะคะ ได้นะคะ ตัวเลขนี้นะคะ นี่ อันนี้คือ เลขที่ถูกไปแล้วนะคะ เลขที่ถูกไปแล้วนะคะ ของประเทศเพื่อนบ้านนะคะ ยกตัวอย่างให้ไม่ได้เนาะ <laughs> ยกตัวอย่างนำภาพประกอบมาไม่ได้นะคะ แต่นี้เล่าสู่กันฟังกันละกันนะคะ ก็ได้สี่ตัวโต๊ดนะคะ มันมันเราเราเรียงเรามันได้อย่างเงี้ยเราเรียงไม่เป็นอะนะคะ เราก็ซื้อตามนี้เลยนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้สี่ตัวตรง แต่มันได้สี่ตัวโต๊ดของประเทศเพื่อนบ้านนะคะ ก็ได้มา สามหมื่น บาทนะคะ อันนี้ก็เออ เป็นประสบการณ์และกันที่ประทับใจนะคะ ที่ประทับใจนะคะ ก็ นะคะ ก็นะคะอาจใครอยากได้ไพ่พ่อดำแสนนะคะ เป็นเลขนะคะ ในหนึ่งสำรับเนี่ยจะมีสี่สิบใบนะคะ เลขศูนย์ก็สี่ใบนะคะเอ่อเลขศูนย์ถึงเก้านะคะ เลขละสี่ใบนะคะ เปิดได้สูงสุดก็สี่ตัวนะคะเอ่อถ้าเกิดใครอยากจะเปิดสองตัว เราก็นะคะ เอาทอนไพ่นะคะ ให้เหลือนะคะ ให้เหลือสองอ่าให้ให้เหลือเลขละสองใบนะคะ อย่างเงี้ยแล้วเราก็อธิษฐานเอานะคะ ตรงนี้ขึ้นอยู่กับบุญวาสนานะคะ ก็เหมือนเลขธูปอะนะคะ ก็เหมือนเลขธูปนะคะ แต่ถ้าเกิดใครอยากจะมีตัวช่วยตรงนี้นะคะ และอธิษฐานเชื่อมจิตขอประทานโชคลาภจากองค์พ่อดำแสนก็ลองบูชากันได้ค่ะ